สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Redmi K40 Pro Plus นะครับ หรือ K40 Pro บวก เครื่องแรกเลยครับ พี่ลูกค้าซื้อมาให้มาวิจัยครับ ได้ทำการลง Custom ROM นะครับ เป็น ROM Evo ตรงรุ่นนะครับ เป็น Android 12 เป็น Snapdragon 888 นะครับ เครื่องนี้ ความเร็วเท่า Mi 11 Mi 11 T Pro หรือตระกูล OnePlus 9 OnePlus 9 Pro นะครับ ได้ทำการ OC GPU ให้เป็น 850 นะครับ ของเดิมเป็นแค่ 840 นะครับ ลื่นอยู่นะครับโดยรวม แล้วก็แอปธนาคารใช้ได้ปกตินะครับ 5G ก็ใช้ได้ปกติ ทำการซ่อนรูทให้หมดแล้วนะครับ True Wireless เข้าได้นะครับ ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เข้าแอดไลน์หรือว่าลิงก์ Facebook ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ